ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมวิจักช่อง VindToGo วันนี้ช่วงรายการแนะนำกับหนึ่งในการ์ตูนที่ผมหวังเรื่องนี้อย่างมากๆว่ามันจะออกมาเป็นยังไงกับซีซั่นใหม่ที่เรารอกันมาอย่างเนิ่นนานกับการ์ตูนเรื่องนี้และในที่สุดพอมันออกมาจริงๆก็หลายคนสมหวังอย่างมากๆและการ์ตูนนี้ก็ยังคงมาตรฐานที่ดีเหมือนเดิมนะครับและเผลอๆดีกว่าซีซั่นก่อนๆด้วยก่อนอื่นก่อนใดที่จะเข้าเนื้อหาของการ์ตูนที่ผมจะมาทำในคลิปแนะนำวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง VindToGo ด้วยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้ช่วงรายการแนะนำของเรื่อง Overlord Season 4นะครับซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า Overlord Season 4 นี้ผมเคยทำคลิปอะไรต่างๆ มากมาย ทั้งเนื้อเรื่องย่อทั้งอะไรต่างๆของ Overlord ไปแล้วก็ไปดูในคลิปเก่าได้นะครับในซีรีส์อย่ารีบเล่าที่ผมทำต่างๆของ Overlord บอกเลยว่าทำมาไปตับเลยเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งอันนี้ผมจะมาพูดถึงภาพรวมแล้วก็สิ่งต่างๆที่ผมสนใจและชื่นชอบของ Overlord ซีซั่นที่ 4 อันนี้นะครับซึ่งถ้าผมออกคลิปนี้ก็น่าจะออกไปหลายๆตอนแล้วนะครับกับ Overlord ซีซั่น4 นี้และเนื้อหาต่างๆที่มีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก่อนอื่นกันใดที่ผมขอพูดนิดนึงก็คืองานภาพของ Overlord ซีซั่นที่ 4 นี้ ซึ่งงานภาพนี้ก็ต้องชื่นชมนั่นก็คือสตูดิโอที่ทำของเรื่อง Overlord ซีซั่นที่ 4 นี้คือสตูดิโอที่มีชื่อว่า Madhouse นะครับคือก็เป็นสตูดิโอดั้งเดิมที่ทำ Overlord ตลอดมาตั้งแต่ซีซั่น1ถึงซีซั่นที่ 4 นี้ ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเคยพูดถึง Overlord ไปคร่าวๆแล้วว่าซีซั่น1อ่ะเป็นซีซั่นที่สมบูรณ์มากๆของ Overlord แต่พอหลังจากซีซั่น2แล้วก็ซีซั่น3มางานของคุณภาพแล้วงานภาพต่างๆของ Overlord นั้นค่อนข้าง drop ลงพอสมควรที่ผมเคยพูดไปในคลิปเก่าๆนะครับแล้วก็เขามีปัญหาอีกเยอะแยะมากมายเรื่องของสตูดิโอ Madhouse ด้วยคือสตูดิโอ Madhouse เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องทางด้านการเงิน แล้วก็งานที่ชุกชุมเกินไปและปัญหาเรื่องต่างๆ ที่เข้ามาในหลายปีก่อนนั้นของสตูดิโอ Madhouse ทำให้เรื่อง Overlord นั้นทำให้เขาไม่ได้ทำต่อมาพักหนึ่งแล้วบวกกับการที่บอกตรงๆเลยนะครับว่าเนื้อหาเริ่มกระชั้นชิดกับต้นฉบับมากขึ้นเขาเลยยืดเวลาให้นิยายออกไปไกลๆและก็ให้เวลาให้กับสตูดิโอในการแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งนะตอนนี้ที่ทางสตูดิโอ Madhouse ได้เคลียร์ปัญหาต่างๆของทางสตูดิโอเรียบร้อยแล้วทำให้ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า Overlord ซีซั่น4นี้เป็นหนึ่งในซีซั่นที่กล้าพูดได้เต็มปากแล้วนะตอนนี้นะครับว่าเป็นหนึ่งในภาคที่ดีที่สุดของ Overlord ถ้ารอแค่ซีซั่นแรกจริงๆครับนะตอนนี้นะครับที่ผมทำคลิปแนะนำนะตอนนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าดีขึ้นมากๆและในการทำแอนิเมชันผมเคยพูดไปคร่าวๆว่า Overlord ซีซั่นที่ 4 นี้ผมแค่หวังว่าองค์ประกอบต่างๆ ทั้งงานภาพงานสีและองค์ประกอบเพลงเนี่ยผมขอให้ได้ประมาณซีซั่น1เนี่ยผมก็พอใจแล้ว ซึ่งมันสามารถทำได้จริงๆ และมีหลายจุดที่ผมพูดตรงเลยว่าจะเริ่มดีขึ้นกว่าซีซั่น1ไปทีละนิดทีละน้อยแล้ว แต่ว่ามันยังไม่โดดแบบโอ้โหโดดไปเลย แต่มันมาดีขึ้นและค่อนข้างทำการบ้านได้ดี เนื้อหาต่างๆก็ค่อนข้างกระชับผมไปดูในอีกเพจหนึ่งขอแนะนำไว้ก่อนนะครับว่าเพจของสถาบัน Overlord ถ้าใครอยากรู้ว่ารายละเอียดต่างๆของ Overlord มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเนื้อหาอะไรตัดไปบ้าง และจุดไหนที่ดีบ้างที่ทางสตูดิโอ Madhouse ตีความจากนิยายจนมาเป็นรูปแบบแอนิเมชันซีซั่น4นี้ก็ไปดูในเพจสถาบัน Overlord ได้นะครับเพจนี้เป็นเพจที่ดีมากๆผมขอแนะนำจริงๆนะครับใครเป็นแฟน Overlord อันนี้ผมขอพูดถึงงานภาพโดยภาพรวมก่อนนะครับว่า Overlord ในซีซั่น4เนี่ยผมพูดตรงๆว่าเนื้อเรื่องไม่ต้องพูดถึงเนื้อเรื่องดีอยู่แล้ว แต่ว่าคุณจะเกลาออกมาได้ดีไหม ซึ่ง Studio Madhouse ก็เกลาออกมาได้ดีอย่างมากๆ เนื้อเรื่องดู flow ดูสนุกและได้อย่างที่หลายคนหวัง หลายๆคนก็หวัง Overlord ซีซั่น4พอสมควรว่าเฮ้ยเนื้อเรื่องมันออกมาเป็นยังไง หรือการดำเนินเรื่องจะเป็นยังไง ผมพูดตรงๆเลยว่าตอนแรกๆเนี่ยเอาแค่ตอนหนึ่งเนี่ยเอ้ยยังไม่มีอะไรแต่ว่าเป็นการปูบทแล้วมันมีบท dialogue คำพูดหลายส่วนที่ผมพูดเลยว่าน่าสนใจแล้วผมคิดว่าเดี๋ยวอนาคตถ้ามันจบแล้วผมดูซ้ำอีกรอบผมจะมาทำในคลิปอย่าเล่านะครับแต่จะเป็นคลิปที่พูดเป็นคลิปแนะนำที่เหนือกว่าแนะนำคือจะมีพูดเนื้อหาที่จะมีเกี่ยวกับตอนนั้นๆด้วยนะครับที่ผมสนใจนะ แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องในอนาคตแต่ว่าผมพูดถึงณตอนนี้ก่อนว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเขาเกลาได้ดีและดู flow อย่างมากแล้วว่ารู้สึกเลยว่ามาน้อยแต่ได้มากและหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยแบบที่ผมเคยพูดในเนื้อเรื่องย่ออันเก่านั่นก็คือณปัจจุบันเนี่ย
มาน้อยแต่ได้
Overlord ในเนื้อเรื่องปัจจุบันเนี่ยมันคือการขยับขยายอำนาจของนาสลิกกลายเป็นจักรวรรดิมนตราไปแล้ว ซึ่งไออุสโกก็เป็นมหาจักรพรรดิจอมเวทแล้วก็เรียกว่าอย่างนั้นได้เลยเพราะฉะนั้นน่ะเป็นสเกลที่ใหญ่มากขึ้นมันเป็นสเกลระดับแบบอาณาจักรระดับประเทศมากขึ้นในเรื่องราวเพราะฉะนั้นเรื่องราวมันจะเล่าแล้วมันดูยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากขึ้นมันมีลับลมคมในซับซ้อนเรื่องกับอาณาจักรต่างๆ
ได้เลย
แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงความดีงามอย่างดีมากๆ นั่นก็คือความตลกในเรื่องราวที่หลายคนจะชอบเรียกว่ากาวนาสลิกซึ่งผมพูดตรงๆเลยว่าก็ยังคงเหมือนเดิมและตอนแรกๆก็ยังคงดีมากๆตลกอย่างมากแต่ว่าในความตลกนั้นมันมีการแฝงอะไรเล็กๆน้อยๆทั้งเนื้อหาข้างในเรื่องราวต่างๆที่จะเดินไปนั่นแหละครับสิ่งที่พอมาแล้วแม้แต่ตอนต่อไปที่มีการเปิดเผยถึง
กล่าวนะ
OP ที่ผมบอกแล้วโอ้โหถ้าใครเคยเห็นภาพหน้าปกที่ผมเคยลงมาก่อนหน้านั้น และถ้าใครอ่านภาษาญี่ปุ่นออก และรู้ว่า Overlord นั้นไปถึงไหนแล้วหรือแม้แต่คนตามนิยายนะครับถ้าใครตามนิยายก็จะรู้ดีว่าเนื้อเรื่อง Overlord ในตอนนี้ถ้าเอาตาม OP ที่เปิดมาตอนนี้ก็มีการแน่นอนเลยว่ามันจะไปถึงเล่ม 14 แน่นอนของ Overlord ซีซั่นที่ 4 นี้ ซึ่งอาจจะมีการตัดเพิ่มเติม หรือเสริมเติมแต่งอะไรเกินไปเผลอๆไปถึงเล่ม 14 ได้เลยของ Overlord ซีซั่น4 ซึ่งแบบที่ผมเคยพูดไปนะครับว่า Overlord ซีซั่นที่ 4 นี้ไม่ใช่แค่มาแค่ซีซั่น4 อย่างเดียวนะครับ มันจะมี The Movie ด้วยของ Overlord ซึ่งก็น่าต้องดูกันต่อไปว่า Overlord ซีซั่น4 นี้เผลอๆไม่รู้ว่ามันจะไปจบถึงตอนไหน เพราะว่า OP ที่เปิดเผยมาเนี่ยมันไปทำให้มันเนื้อเรื่องมันกว้างมากๆที่จะไปถึงจบในตอนนั้น แต่พอมัน OP เปิดอย่างเงี้ยเฮ้ยมันจะไปรวมใน The Movie เลยหรือเปล่า หรือจะเป็นอยู่ในส่วนของเนื้อเรื่อง และปูบทเพื่อไป The Movie อันนั้นในตาม OP ที่เปิดมา นี่คืออนาคตที่น่าสนใจมากๆของ Overlord แต่ตอนนี้ณ
แต่ตอนนี้ณ
เวลานี้ผมพูดตรงๆเลยว่าถ้าใครยังสนจิตสนใจอยู่ว่า
เวลา
Overlord ซีซั่น4นี้น่าไปดูไหม ผมก็ขอพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า Overlord ซีซั่น4นี้ก็เป็นหนึ่งในซีซั่นน้ำดีของ Overlord ซีซั่น4และใครที่เป็นแฟนๆคลับของ Overlord และหวังอะไรบ้างของ Overlord ในซีซั่นก่อนหน้านี้ และอยากให้มันปรับปรุงยังไงให้มันดีขึ้นหรือพอๆกับซีซั่นแรก ผมพูดตรงๆเลยว่าผมคิดว่าหลายๆคนน่าได้ดังหวังอย่างแน่นอนกับ Overlord ซีซั่น4นี้ผมเลยอยากให้คนไปดูจริงๆนะครับนี่คือความสนุกแบบคร่าวๆ และความรู้สึกแบบคร่าวๆของผมที่มีต่อ Overlord ซีซั่น4นะครับซึ่งผมบอกเลยว่ารอไม่ไหวแล้วที่จะทำในคลิปอย่าเล่าของ Overlord ซีซั่น4และพูดถึงว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจทั้งในด้านเรื่อง ลึกๆที่ผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยอยากจะพูดถึงมีหลายจุดที่ผมรู้สึกว่ามันทำให้ผม nostalgia ถึงเรื่องราวต่างๆ และจุดมุ่งหมายจริงๆของไออุสโกหรือโมมอนกาของเราที่เขาอยากจะทำจนมาถึงในภาคนี้ผมรู้สึกว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อยากจะพูดถึงหลายๆจุดที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อหาที่ spoil แล้วไม่อยากจะมาพูดถึงตอนนี้ แต่ว่าผมจะพูดถึงความรู้สึกโดยภาพรวมของผมที่มีต่อเรื่อง Overlord Season 4 ว่าผมรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กัน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะดูเรื่อง Overlord Season ที่ 4 แบบถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถดูได้ผ่านทาง bilibili iQIYI และทาง Ani-One Ultra นะครับผ่านทาง YouTube นะครับ ก็ 3 ช่องทางนี้ก็ไปดูกันได้ และเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ยังดีเหมือนเดิม และยังสนุกเหมือนเดิม เช่นเคยกับ Overlord Season ที่ 4 จนผมทนไม่ไหวจนต้องมาทำในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากดูเนื้อหาที่ทุกคนเห็น OP แล้วล่ะว่าเนื้อหามันไปไกลขนาดไหน เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าเนื้อหามันจะไปไกลขนาดไหน หรืออยากรู้ว่าเฮ้ยมีอะไรที่ตัดออกไปบ้าง หรือเติมแต่งอะไรบ้างของ Overlord Season 4 นี้ก็สามารถซื้อแบบรูปเล่มของ Overlord Season 4 ในรูปแบบทั้งนิยาย และมังงะได้ผ่านทาง Dex Club นะครับ และก็เนื้อหาเพิ่มเติมของเป็น Spin-off เป็นเนื้อหาแบบสบายๆ ตลกๆ ก็ไปซื้อกันได้ของ Overlord ใน Spin-off ที่เป็นเนื้อหาย่อยๆ ของ Overlord ได้ผ่านทาง Phoenix Next นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันกับในช่วงรายการแนะนำของเรื่อง Overlord Season ที่ 4 นะครับก็นี่คือความรู้สึกคร่าวๆของผมที่ผมมีกับ Overlord Season 4 และความน่าสนใจมีอะไรบ้างของการกลับมาของ CEO Madhouse กับการทำ Overlord ครั้งนี้ว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างนะครับ และทุกคนหวังอะไรบ้างกับ Overlord Season 4 และดูวีที่จะมาในอนาคตของ Overlord ที่จะเกิดขึ้นก็สามารถพิมพ์ได้ในใต้คอมเมนต์นะครับ ผมรออ่านอยู่นะครับ ขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ถึงจุดนี้ขอบคุณและ bye ครับ